อ่าสวัสดีครับนี่เป็นคลิป วิดีโอให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับไฟฟ้าเป็น อี พี หนึ่ง นะครับผม อ่าผมเม้งนะครับ ก่อนอื่นก่อนจะเรียนไฟฟ้ากันเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าไฟฟ้าคืออะไร ไฟฟ้าเองคือพลังงานที่เกิดจากการไหลของอิเล็กตรอนนะครับ อ่าครับแล้วไฟฟ้าจะประกอบด้วยสามปริมาณสำคัญ ปริมาณแรกเอ่อกลุ่มแรกนะครับ ก็คือ ความต่างศักย์ ความต้านทาน และกระแสไฟฟ้านะครับ ทีนี้เนี่ยถามว่าไฟฟ้ามันไหลได้ยังไง เรามองไฟฟ้าเหมือนน้ำก็ได้ครับ เปรียบเทียบกับน้ำเนี่ย ถ้าจะให้น้ำมันไหลเนี่ยต้องมีความต่างระดับของตัวน้ำคือความต่างศักย์ก็คือความสูงอะครับของน้ำเนี่ยทำให้น้ำไหลลงมาจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ นะครับไฟฟ้าก็เช่นเดียวกัน เราเรียกว่าความต่างศักย์นะครับ ส่วนตัวมวลน้ำเองก็คือ อ่า กระแสไฟฟ้านะครับ และความต้านทานก็คือสิ่งที่ต้านไม่ให้น้ำไหล อาจจะดูเป็นก๊อกน้ำไปเลยก็ได้ครับ เพื่อความเข้าใจที่เรียบง่าย นะครับ ทีนี้เนี่ย โอห์มได้ให้คำนิยามของสามปริมาณนี้ไว้ว่า แรงดัน อ่ะเอาหน่วยของแต่ละอย่างก่อนนะครับ แรงดันมีหน่วยเป็นโวลต์ กระแสสัญลักษณ์ I แต่มีหน่วยเป็นแอม แอมแปร์นะครับ ส่วนความต้านทาน resistance มีหน่วยเป็นโอห์มนะครับผม น่าจะยังพอมองเห็นเป็นโอห์มนะครับ โอเคครับ ทีนี้เนี่ย โอห์มได้กล่าวไว้ว่า แรงดันหนึ่งโวลต์ จะผลักดัน กระแส ผ่านความต้านทานหนึ่งโอห์มเนี่ยจะผลักดันกระแสได้หนึ่งแอมป์ นะครับผลักดันให้ผ่านไป นะครับผมสรุปได้ว่า V I R เป็นวงกลม สากลนี้อีกแล้วนะครับเรียกว่าวงกลมอเนกประสงค์สารพัดประโยชน์ ก็คือ ถ้าเราอยากรู้ V เราก็ปิด V เท่ากับ I คูณ R ปิด R เท่ากับ V ส่วน I ปิด I เท่ากับ V ส่วน R ประมาณนี้นะครับ ก็ง่ายดีเป็นวงกลมที่ทุกคนใช้กัน มันเป็นเหมือนกับเป็นมาตรฐานไปแล้ว <laughs> นะครับผม ทีนี้กลับมาเรื่องของเราต่อ อ่าสมมติจะสมมุติว่า เอาแค่เอาเรื่องแรงดันก่อน แรงดันเนี่ยอาจจะใช้เป็นแบบนี้ เป็นตั้งขึ้นแล้วใส่ V หรือใส่ห้าโวลต์อย่างนี้ ก็จะ กำหนดเป็นแรงดันได้นะครับ หรืออาจจะใส่แบตเตอรี่ไปเลย ซึ่งแบตเตอรี่ชุดนี้เนี่ยจะกำหนดว่ามีความต่างศักย์สามโวลต์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผม ซึ่งความเป็นจริงอาจจะแตกต่างออกไป เราไว้ว่ากันทีหลังนะครับ ทีนี้ส่วนประกอบอีกส่วนหนึ่งคือส่วนนี้เป็นตัวนำ ตัวนำคือส่วนที่มีความต้านทานแทบจะเป็นศูนย์เลย ซึ่งทางอุดมคติถือว่าไม่มีนะครับผม ต่อไปจะแนะนำให้รู้จักกับตัวต้านทาน ตึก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 หรือตัวนี้นะครับผม ตัวต้านทานเนี่ยคือสิ่งที่ มีค่าความต้านทานระหว่างขั้วทั้งสอง คือมีความต้านทานอยู่ ก็คือตัว R นี่เองนะครับ มีหน่วยเป็นโอห์ม อ่านะครับ ทีนี้ที่บอกว่าหนึ่งโวลต์หนึ่งแอมป์หนึ่งโอห์มหมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเราต่อแบตเตอรี่หนึ่งโวลต์ นะครับ ไปผ่านตัวต้านทาน หนึ่งโอห์ม จะมีกระแสไหลมาหนึ่งแอมป์พอดี นะครับ ยังทันอยู่นะครับ ทีนี้หนึ่งโวลต์หนึ่งโอห์มหนึ่งแอมป์ ทีนี้จากภาพนี้เนี่ยทำให้เราก็ลองคำนวณเล่นๆได้อีกหลายข้ออีกหลายๆข้อ ซึ่งจะมี แรกๆคงจะมีถามบ้างนะครับ ผมหวังว่าอย่างนั้น สมมติมีแบตเตอรี่สามโวลต์ อ่าครับ ความต้านทาน สิบโอห์ม อ่า มีกระแสไหลกี่แอมป์ ทีนี้กระแสกระแสเท่ากับ I เท่ากับ V ส่วน R เท่ากับสามส่วนสิบ เท่ากับ ศูนย์จุดสาม แอมป์ หรือ สามร้อย มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับผม โอเคครับ ต่อไปเราจะมาเรื่อง ความต่างศักย์ก่อนเลย เป็นเรื่องแรกที่เรา จะต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะครับ ความต่างศักย์มองจากแบตเตอรี่ได้ง่ายๆ อ่าครับ แบตเตอรี่มีสองขั้ว ความต่างศักย์คือ อ่า ความต่างศักย์ก็คือความต่างระดับของทั้งสองขั้ว ตึกตึก สมมุติกำหนดให้เป็นสามโวลต์ แต่เราถามว่าแรงดันเท่าไหร่ เราไม่สามารถบอกได้ว่าแรงดันเท่าไหร่จนกว่าเราจะรู้ว่า ground อยู่ที่ไหนนะครับ ground คือจุดอ้างอิง ground มีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ลากลงมาแล้วก็ขีดตึกตึกตึกสามขีดอย่างนี้ ground มีศักย์เท่ากับศูนย์โวลต์นะครับ ถ้าเกิดแบตเตอรี่อย่างนี้ มีบวกมีลบอย่างนี้ อันนี้เราคงเข้าใจด้วย common sense เลยว่าขาบวกมีศักย์มากกว่าขาลบอยู่สาม และอีกกฎอีกข้อนึงที่ต้องเข้าใจตรงกันก็คือ จุดที่เชื่อมต่อกันทางไฟฟ้า หรือจุดที่ต่อกันนั่นแหละครับ มีศักย์ไฟฟ้าเท่ากัน นะครับ ทีนี้ถ้าผมมีแบตเตอรี่สามโวลต์อย่างนี้ ขาหนึ่งต่อลง ground อย่างนี้ หมายความว่ายังไง หมายความว่าขาหนึ่งเป็นขาลบเนี่ย ขั้วลบเนี่ยเป็นศูนย์โวลต์แล้วศูนย์โวลต์ ดังนั้นขั้วบวกมีความต่างศักย์กับขั้วลบอยู่สาม ดังนั้นขั้วบวกถ้าคิดเป็นแรงดันจะได้แรงดันเท่ากับสามโวลต์นั่นเองนะครับ อ่า ตัวอย่างที่สองนะครับ ถ้าเกิดมีแบตเตอรี่ต่อแบบนี้ อันนี้ต่อลง ground แล้วต่อแบตเตอรี่อีกชุดหนึ่ง แรงเคลื่อนสามโวลต์ทั้งสองก้อนนะครับ อ่า แรงเคลื่อนความต่างศักย์แรงดันมันเป็นหน่วยโวลต์เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องแปลกใจ ทีนี้เนี่ยจากจุดนี้เป็นศูนย์โวลต์ ตัวนี้เป็นสามโวลต์ตามข้อแรกนะครับ พอมาข้อสองปุ๊บ ตัวนี้มันต่างกันอยู่สามโวลต์ ขั้วที่เป็นลบมีศักย์แล้วสามโวลต์ เพราะต่อกับก้อนล่างอยู่นะครับ อันบนมันเลยบวกไปอีกสาม นี้เลยกลายเป็นหกโวลต์นะครับ จุดนี้หวังว่าทุกคนจะเข้าใจตรงกันอยู่ ถ้าตรงนี้ไม่เข้าใจไม่ตรงกันนี่มันจะงงมากเลยนะครับผม โอเคครับ ต่อไปเรื่องโวลต์ก็น่าจะผ่านไปได้ ต่อไปเรื่องความต้านทานครับ ความต้านทานเองเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ต้านให้ไฟฟ้าไม่ไหล ถ้ามอง บางมุมมันก็จะเหมือนกับเป็นท่อน้ำอะครับ ยิ่งท่อใหญ่ความต้านทานยิ่งน้อย คือกระแสไหลไปได้สะดวก กระแสก็ไหลผ่านท่อไปได้สะดวก แต่ถ้าเกิดท่อมันเกิดการตีบขึ้นมาอย่างเงี้ย มันก็จะเกิดความเค้นทำให้กระแสไหลผ่านไปได้น้อยนะครับ ก็มองอย่างนี้ก็ได้ ทั้งนี้เพราะว่าสสารแต่ละอย่างมันมี ประสิทธิภาพในการนำไฟฟ้าได้ต่างกัน หรืออิเล็กตรอนวิ่งผ่านตัวมันได้ดีเลวต่างกันนะครับผมทำให้ความต้านทานไม่เท่ากัน ก็ครับ ทีนี้ในวงจรเนี่ย ความต้านทานก็คงจะคิดได้จากกระแสที่ไหล แล้วก็ แรงดันนะครับผมตามหลักที่ว่า R เท่ากับ I เออ R เท่ากับ V ส่วน I นะครับผม ทีนี้ ความต้านทานก็จะมีเรื่องวุ่นๆอีกมากมาย อย่างเช่น ที่เจอกันบ่อยๆก็คือวงจรอนุกรมและวงจรขนานผมว่าคงจำกันได้นะครับ ที่เรียนไปตอนประถมมันอาจจะนานมากแล้ว แต่ก็ จะมาสักหน่อย แบตเตอรี่สามโวลต์นะครับ ต่อตัวต้านทานเข้าไปสองตัวแบบอนุกรมกันแบบนี้ ตัวต้านทานข้างละสิบโอห์มสิบโอห์ม ถ้าเราลองสังเกตดีๆเนี่ยเราจะพบว่า อิเล็กตรอนวิ่งปึ๊บ โดนสิบโอห์มคั่นไว้ครั้งหนึ่ง และหลุดออกมาได้ก็โดนสิบโอห์มคั่นไว้อีกครั้งหนึ่งจากจุดนี้เนี่ย มันก็สามารถเอา ตัวต้านทานสองข้างบวกกันแล้วเพื่อหาความต้านทานรวมได้เลยความต้านทานรวมคือความต้านทานระหว่าง จุดนี้กับจุดนี้นะครับ ระหว่างสองจุดนี้ก็คือยี่สิบโอห์มนั่นเอง จุดนี้ยังไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับมันก็คือเอามาบวกกันธรรมดาแล้วยุบเป็นตัวเดียวดังนั้นวงจรที่สมบูรณ์ของวงจรนี้ก็คือ เป็นหนึ่งตัวมี R R คือ resistor นะครับยี่สิบโอห์มไว้ตัวหนึ่งสมมูลกันนะครับผมสองอันนี้มีค่าเท่ากัน โอเคนะครับทีนี้ตัวต่อมาที่ก่อความวุ่นวายเลย อ่าจะโยงกับเรื่องกระแส ด้วยนะครับ จะโยงกับเรื่องกระแสด้วย ก็คือวงจร ตัวต้านทานแบบขนาน นะครับถ้าเกิดผมใส่สามโวลต์แบตเตอรี่ไว้ อ่าแล้วต่อ สิบโอห์ม และต่อสิบโอห์ม สิบโอห์มนะครับ ผมอยากทราบว่า ความต้านทานระหว่างสองจุดนี้มีค่าเท่าไหร่ ทั้งนี้เรามองง่ายๆก่อนนะครับเรามองเป็นตัวต้านทานสองตัวจะมีกระแสไหลผ่านทั้งสองตัว อยู่แล้วเพราะมันเหมือนกับว่าเป็นแหล่งน้ำอะครับแล้วมีแม่น้ำสองสายไหลออกมายังไงก็ต้องมีน้ำอยู่ในแม่น้ำแน่นอนครับประมาณนั้น ที่เรามองก่อนว่าแม่น้ำสายแรกมีน้ำไหลเท่าไหร่สายสองมีน้ำไหลเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยถ้ามองคิดแบบ อ่าให้เห็นภาพชัดเจนนะครับเราหาเราตั้งชื่อเป็น อาร์ หนึ่ง ก่อนกับ อาร์ สอง นะครับ อ่าเราใส่ I ห้อย อาร์ หนึ่ง คือหมายถึงกระแสที่ไหลผ่าน อาร์ หนึ่ง นะครับเท่ากับสามโวลต์ส่วนสิบโอห์มเท่ากับ ศูนย์จุดสาม ตัวที่สองมีค่าเท่ากันเพราะว่ามันเป็นตัวเลขเดียวกันนะครับดังนั้นตัวสองเท่ากับ ศูนย์จุดสาม กระแสไหลผ่านรวมหมายถึงกระแสที่ไหลออกมาจากแม่น้ำใหญ่ อ่าแม่น้ำใหญ่นะครับแบ่งเป็นสองสาย สายหนึ่งบวกสายสองต้องเท่ากับสายใหญ่อยู่แล้วนะครับผมนั่นแน่นอนดังนั้นสายใหญ่ก็คือจุดที่ไหลผ่านทั้งหมดตรงนี้ จุดนี้ เท่ากับ ศูนย์จุดหก แอมป์ นะครับ ทีนี้เนี่ยสองจุดเนี้ยที่เราที่ผมถามไปตอนแรกเนี่ยว่ามันมีความต้านทานเท่าไหร่ มันมีกระแสไหล ศูนย์จุดหก แอมป์ มีโวลต์มา สาม โวลต์ ดังนั้นเราสามารถยุบผังภาพนี้ลงไปได้เลยนะครับ ยุบให้กลายเป็นภาพที่สมมูลกันก็คือตัวต้านทาน เอ้ยแบตเตอรี่ก่อน สาม โวลต์เท่าเดิม มีตัวต้านทาน อ่า และ อ่า ตัวต้านทาน ทีนี้เนี่ย มีกระแสไหล หกร้อย มิลลิแอมป์ สามารถคิดตัวต้านทานตรงนี้ได้เลยก็คือว่า R เท่ากับ V ส่วน I เท่ากับ สาม ส่วน หกร้อย อ๋อ ไม่ใช่ หกร้อย สิ ศูนย์จุดหก เพราะมันเป็นหน่วยแอมป์นะครับ เท่ากับ อ่า ห้า ครับผม ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราเจอ อ่า ตัวต้านทานเยอะๆ มากกว่าสองตัว หรือ อ่า หาวิธีลัดนะครับ ไม่ต้องมาคิดอะไรยืดยาวอย่างนี้ มันก็จะมีสูตรลัดของมันอยู่นะครับผม สูตรลัดของมันเนี่ยเริ่มจากตอนแรกต้องหากระแสรวมของ R ทุกตัวก่อน สมมุติว่าผมมีจำนวน R เนี่ยมาก สาม สี่ ห้า ตัวหรือมากกว่านั้นนะครับ กระแสที่ไหลผ่านของ R แต่ละตัวต้องเอามารวมกันก่อน ก็คือ แรงดันส่วนค่าความต้านทาน อาร์ หนึ่ง บวก V ส่วน อาร์ สอง บวก V ส่วน อาร์ สาม ไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะครับ จะได้กระแสมา แต่ถ้าผมต้องการความต้านทานเนี่ย ผมต้องเอา นี่คือ อันนี้คือผลรวมกระแสแล้วนะครับ ทางก้อนนี้ อ๋อ โทษทีครับ คือทางก้อนนี้เป็นผลรวมของกระแสแล้วนะครับ V ส่วน อาร์ หนึ่ง บวก V ส่วน อาร์ สอง V ส่วน อาร์ หนึ่ง นี่คือกระแสที่ไหลผ่าน อาร์ หนึ่ง V ส่วน อาร์ สอง คือกระแสที่ไหลผ่าน อาร์ สอง V ส่วน อาร์ สาม คือกระแสที่ไหลผ่าน อาร์ สาม ไปเรื่อยๆนะครับ พอกระแสมารวมกันปุ๊บ ต้องการหาความต้านทาน ความต้านทานเท่ากับแรงดันส่วนกระแสใส่ V ใหญ่ไปตรงนี้นะครับ และจะเห็นได้ว่า V มัน V ตัวเดียวกันนะครับ สามารถตัดทิ้งได้หมด ตึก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  ยุบสูตรแล้วจะได้เป็น หนึ่ง ส่วน หนึ่ง ส่วน อาร์ หนึ่ง บวก หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง หนึ่ง ส่วน อาร์ เอ็น คือ R ตัวใดๆ แต่ถ้าเกิดเรามีแค่สองตัวแบบนี้นะครับ มันสามารถเปลี่ยนไปอีกภาพหนึ่งได้ เป็นลัดเข้าไปอีกก็คือ หนึ่ง ส่วน อ่า ตกขอบอีกแล้ว อย่างนี้นะครับ เราคูณไขว้ก่อนนะครับ จะได้เป็น อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง ส่วน อาร์ หนึ่ง คูณ อาร์ สอง แต่อย่าลืมว่าทั้งหมดนี้มันมีหนึ่งส่วนอยู่ ดังนั้นกลับขึ้นไป ดึงอันนี้ก้อนนี้ขึ้นไปจะกลายเป็น อาร์ หนึ่ง คูณ อาร์ สอง ส่วน อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง ก็จะได้ความต้านทานของทั้งสองตัวรวมกันยุบเป็นภาพเดี่ยวครับ สำหรับ อี พี หนึ่ง ก็แค่นี้แหละครับ ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณมากครับ